ครับก็สวัสดีท่านผู้ปกครองนะครับและนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทุกคนนะครับ วันนี้นะครับ ก็มาพบกับคุณครูต้อมนะครับนะในรายวิชาประวัติศาสตร์นะครับเป็นคาบแรกเป็น อี พี แรกนะครับที่เราจะเรียนกันในรายวิชาประวัติศาสตร์นะครับในสัปดาห์นี้นะครับเรื่องแรกที่เราจะเรียนกันเนี่ยก็คือเรื่องของการศึกษาค้นคว้าประวัติศาสตร์ท้องถิ่นนะครับก่อนที่เราจะเข้าเนื้อหานะครับครูอยากให้นักเรียนนะหยิบหนังสือนะครับวิชาประวัติศาสตร์มาก่อนนะครับพร้อมทั้งสมุด ปากกาดินสอยางลบนะครับที่จะใช้ในการเรียนนะครั้งนี้นะครับนักเรียนไปหยิบมาก่อนเลยนะครับ นะเมื่อนักเรียนพร้อมแล้วนะครูก็นะครับขอที่จะ เริ่มเนื้อหากันเลยนะครับหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งครับ เดี๋ยวครูขอใช้ปากกาไฮไลท์สักครู่นะครับ อ่ะสีแดงละกันเห็นชัดดีนะครับหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งเรื่อง ประวัติศาสตร์ท้องถิ่นนี่ประวัติศาสตร์ท้องถิ่นนะครับ นะซึ่งจะมีทั้งหมดสองบทนะเราจะเรียนบทแรกก่อนก็คือการศึกษาค้นคว้าประวัติศาสตร์ท้องถิ่นนั่นเองนะครับซึ่งนะ การ สืบค้นนะความเป็นมาของท้องถิ่นเนี่ยก็คือเรื่องแรกที่จะเรียนซึ่งท้องถิ่นแต่ละแห่งนะก็จะมีประวัติความเป็นมาของตนเองนะครับในการที่เราจะสืบค้นความเป็นมาเนี่ยนะครับของท้องถิ่นเราก็จะสามารถค้นคว้าได้จากอะไรหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะครับหลักฐานทางประวัติศาสตร์ก็มีเยอะแยะมากมายนะครับ ซึ่ง นะ ก็จะทำให้เราทราบได้ว่านะครับในอดีตนั้นนะในในอดีตนั้นนะครับท้องถิ่นของเราเนี่ยมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นนะในแต่ละช่วงเวลาทำให้เรารู้เรื่องราวของท้องถิ่นนะครับนะทำให้เรารู้ว่ามีความเป็นมาอย่างไรมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างนะและเกิดขึ้นในช่วงเวลาใดทีนี้นักเรียนคงสงสัยว่าแล้วเราจะทราบได้อย่างไรล่ะว่าในอดีตเกิดอะไรขึ้นบ้างเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้างแล้วเขาใช้ชีวิตยังไงเพราะว่าอะไร เพราะเราเกิดไม่ทันไงเราจะรู้ได้ยังไง นะครับครูตอบได้เลยครับว่าเราจะรู้ได้จากนี่เลยนะครับหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะซึ่งมีหลายประเภทนะครับประเภทแรกก็คือโบราณวัตถุ โบราณสถานนะครับโบราณวัตถุหรือโบราณสถานนะครับซึ่ง นะบางท้องถิ่นเนี่ยที่เป็นชุมชนเก่าแก่มีผู้คนอาศัยอยู่มากเป็นเวลานานนะก็จะปรากฏหลักฐานนะครับเช่น ที่เป็นโบราณวัตถุก็เช่นอะไรเครื่องปั้นดินเผานะเครื่องประดับต่างๆนะครับหรือที่เป็นโบราณสถานก็คือสถานที่เก่าๆนะ เช่นวัดหรือเจดีย์นะครับกำแพงเมืองอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับนี่คือหลักฐานประเภทโบราณวัตถุและโบราณสถานนั่นเองนะครับ ต่อไปประเภทที่สองก็คือเครื่องมือเครื่องใช้ในชีวิตประจำวันนะครับเครื่องมือเครื่องใช้ในชีวิตประจำวันทำให้เราทราบอะไรทำให้เราทราบวิถีชีวิตการดำรงชีวิตของคนใน อดีตนะในท้องถิ่นของเราไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือการจับสัตว์น้ำนะครับนี่อะไรกระต่ายขูดมะพร้าวพัดลมเครื่องโม่แป้งเครื่องบดยาเครื่องเล่นแผ่นเสียงเนี่ยทำให้เราทราบว่าในอดีตเนี่ยท้องถิ่นของเราเนี่ยเขาทำอะไรกันใช้ชีวิตกันอย่างไรนะครับซึ่งเครื่องมือเครื่องใช้เหล่านี้ก็จะเป็นสิ่งที่บ่งบอกได้นะประเภทที่สามนะครับ ก็คือหลักฐานที่เป็นรูปถ่ายเนี่ยรูปถ่ายเนี่ยทำให้เราทราบอย่างแท้จริงเลยนะครับว่า เอ่อเช่นอาคารบ้านเรือนในท้องถิ่นของเราสมัยก่อนเป็นยังไงนะถนนหนทางเป็นอย่างไรใช้ผู้คนใช้ชีวิตกันอย่างไรนะครับ นะ หลักฐานต่อไปก็คือหลักฐานที่เป็นสถานที่เช่นอะไรวัดสำคัญในท้องถิ่นสถานที่ที่เคยเกิดเหตุการณ์สำคัญสำคัญอนุสาวรีย์บุคคลสำคัญหรือแม้แต่กระทั่ง บุคคลเอ้ยอาคารนะอาคารที่อยู่อาศัยที่ทำให้ นะเห็นเรื่องราวของท้องถิ่นนะครับอย่างเช่นตัวอย่างนี้เขาบอกว่าที่ไหนเนี่ยวัดไผ่ล้อมนะครับก็เป็นสถานที่สำคัญแห่งหนึ่งของจังหวัดแพร่นั่นเองนะครับอย่างเช่นจังหวัดของจังหวัดเราจังหวัดประจวบคีรีขันธ์มีสถานที่อะไรบ้างที่เป็นสถานที่สำคัญสำคัญนะครับนักเรียนตอบได้ไหมครับ นะเช่นอะไรว่ากอนี่ก็คือสถานที่ที่เป็นสำคัญถ้ำพระยานคร อ่านะครับมีอะไรอีกอ่ะมีหลายที่นะครับมีหลายที่มากมายกองบินห้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับที่เป็นสถานที่ที่เกิดเหตุการณ์เหตุการณ์ที่มันสำคัญนะครับนะ ต่อไปนะครับหลักฐานต่อไปนะหลักฐานที่ห้านะครับประเภทที่ห้าก็คือหลักฐานที่เป็นตัวอักษรตัวอักษรนี่ไม่ได้หมายความว่า เราไปขุดหาตัวอักษรนะนักเรียนนะมันจะเป็นหลักฐานที่เป็นเอกสารสำคัญนะครับเช่นบันทึกจำนวนประชากรในปีต่างๆนะหนังสือพิมพ์อะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือเป็นหนังสือประวัติความเป็นมาของท้องถิ่นซึ่งหนังสือชนิดนี้นะครับอาจจะมีมาทีหลังนะอาจจะไปมาทีหลังซึ่งคนอาจจะมาแต่งเพิ่มนะครับนะ ต่อไปนะครับเรื่องต่อไปหลักฐานเรื่องต่อไปก็คือหลักฐานที่เป็น เรื่องเล่าหรือตำนานนะครับเป็นหลักฐาน นะเรื่องเล่าหรือตำนานก็ในหลายท้องถิ่นนะมีเรื่องเล่าหรือตำนานที่คนในท้องถิ่นเนี่ยนะครับมีการเล่าต่อๆกันมานะครับจะเป็นตำนานอะไรก็ตามอย่างเช่นจังหวัดประจวบ ใครพอรู้ตำนานอะไรของจังหวัดประจวบบ้างครับ นะ เช่นจังหวัดประจวบก็เช่นอะไร ตำนานตาม่องไล่นี่เห็นไหมตาม่องไล่นะครับตำนานตาม่องไล่นะครับก็ บ่งบอกถึงวิถีชีวิตของคนในจังหวัดประจวบในอดีตได้นะครับตำนานตาม่องไล่หรือถ้าจะเป็นอำเภอบางสะพานนะครับก็จะมีตำนานอะไร ตำนานถ้ำตาหมวกอะไรอย่างเงี้ยนะครับของตำบลล่อนทองนะ นี่ก็คือตัวอย่างนะครับทีนี้ นะ ในการสืบค้นนะครับในการสืบค้นเรื่องราวของท้องถิ่นเนี่ยนะเมื่อเรารวบรวมข้อมูลได้แล้วนะครับเราก็สามารถนำเสนอเรื่องราวต่างๆนะที่ค้นคว้าเนี่ยนำเป็นอาจจะเขียนเป็นเรียงความหรือไม่ก็จัดเป็นนิทรรศการนะให้ผู้คนเนี่ยเข้ามาชื่นชมหรือเข้ามาเรียนรู้ได้ว่าในชุมชนของเรานะในอดีตเนี่ยมีความเป็นมาอย่างไรนะครับซึ่งการค้นคว้าเรื่องราวของท้องถิ่นนะสามารถสืบค้นได้จากไหนบ้างนะครับก็แหล่งข้อมูลที่มีอยู่ในท้องถิ่นเช่นพิพิธภัณฑ์ วัดห้องสมุดนะห้องสมุดในโรงเรียนหรือแม้แต่กระทั่ง รวมถึงอะไรอ่ะการสอบถามจาก คนเฒ่าคนแก่ในท้องถิ่นนะครับซึ่งเขาเกิดเกิดก่อนเรานะอยู่มานานแล้วเขาอาจจะรู้เรื่องราวของคนในอดีตนะครับนะทีนี้เข้าสู่ภาระงานของเราในวันนี้นะครับในวันที่สิบเจ็ดมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับคำชี้แจงนะนักเรียนฟังให้ดีนะครับ ให้นักเรียนตอบคำถามสองข้อนี้นะจากนั้นถ่ายรูปนะครับส่งมาในกลุ่มไลน์เหมือนเดิมนะครับทำลงในสมุดนะใช้เล่มเดียวกับวิชาสังคมนะครับใช้เล่มเดียวกันกับวิชาสังคมศึกษานะครับเพราะว่า เป็นครูสอนคนเดียวกันนะสอนทั้งสังคมแล้วก็ประวัติศาสตร์เลยนะครับข้อหนึ่งถามว่า สมมุตินะถ้าในชุมชนของนักเรียนเนี่ยมีวัดเก่าแก่อยู่แห่งหนึ่งนะแล้วนักเรียนเนี่ยต้องการที่อยากโอ้อยากรู้ประวัติความเป็นมาของวัดแห่งเนี้ยเราควรทำอย่างไรนะถ้าสมมติเรามีวัดเก่าแก่เลยนะในชุมชนของเราเนี่ย แล้วเราต้องการรู้อยากรู้ประวัติความเป็นมาของวัดแห่งเนี้ย เราควรจะทำอย่างไรนักเรียนก็ตอบมานะครับทำอย่างไรอ่ะศึกษาจากไหนได้บ้างถามใครนะครับศึกษาจากหลักฐานอะไรเนี่ยหลักฐานที่เป็น กี่อย่างเมื่อกี้หกอย่างเมื่อกี้นะครับข้อสอง ข้อสองถามว่านักเรียนคิดว่า ถ้าไม่มีการสืบค้นไม่มีนะถ้าไม่มีการสืบค้นเรื่องราวความเป็นมาของท้องถิ่นเนี่ยจะส่งผลต่อท้องถิ่นอย่างไรถ้าสมมุติว่าท้องถิ่นเราเนี่ยไม่มีการสืบค้นความเป็นมาเลยว่าเอ้ยท้องถิ่นนี้ที่นี้ชุมชนนี้มาเป็นมายังไงถ้ามันไม่มีการสืบค้นเนี่ยนะครับมันจะส่งผลต่อท้องถิ่นนั้นน่ะอย่างไรนะครับนักเรียนก็ตอบมานะครับเสร็จแล้วถ่ายรูปเขียนชื่ออะไรให้เรียบร้อยแล้วก็ถ่ายรูปส่งมาในกลุ่มไลน์ของห้องป ห้า นะครับสำหรับ อี พี และ อี พี นี้ อี พี ที่หนึ่งนะครับครูก็ขอจบเป็นเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ